ดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้Teacher อูจะพาเด็กๆ ไปทบทวนนิทานเรื่องเม่นน้อยน้อยใจกันค่ะ เป็นภาษาอังกฤษและทบทวนเนื้อเรื่องด้วยนะคะว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะในนิทานนี้เราจะเอาอะไรเป็นแบบอย่างในนิทานเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนนิทานเรื่องเม่นน้อยน้อยใจกันนะคะ เม่นภาษาอังกฤษ porcupine porcupine เม่นนะคะ เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ตามโพรงไม้นะคะ หรือต้นไม้นะคะ จะชอบอาศัยอยู่ตัวเดียวนะคะ และลักษณะของขนของมันนะคะ จะมีแหลมๆออกมานะคะ สามารถป้องกันอันตรายจากสัตว์ตัวอื่นได้นะคะเด็กๆ เม่นน้อยนะคะ นั่งหน้าหงอยค่ะ ร้องไห้ซิกซิกนะคะ น้ำตาหยดเผาะเลยนะคะเด็กๆ ร้องไห้ภาษาอังกฤษก็คือ cry cry เหตุที่น้องเม่นน้อยร้องไห้ก็เพราะว่าเม่นน้อยทำไมคะเด็กๆเสียใจค่ะ เสียใจภาษาอังกฤษก็คือ sad sad เม่นน้อยค่ะ นึกถึงเพื่อนๆทีไร friend ก็น้อยใจทุกครั้งเลยนะคะว่าทำไมนะ เวลาเราเข้าไปใกล้เพื่อน เพื่อนจะต้องถอยออกทุกครั้งเลย เม่นน้อยเสียใจมากนะคะ เม่นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ porcupine และเพื่อนของเม่นน้อยก็จะมีแมวนะคะ cat cat แล้วก็กระรอกค่ะ squirrel squirrel แล้วก็กระต่ายค่ะ rabbit rabbit ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะเป็นเพื่อนกับเจ้าเม่นน้อยนะคะ friend friend เพื่อน เจ้าเม่นนะคะ porcupine ก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ friend เพื่อน เพื่อนเจ้าเม่นก็จะมีเจ้ากระต่าย rabbit นะคะ cat เจ้าแมว squirrel เจ้ากระรอกค่ะ ขณะที่เล่นที่ไรนะคะ เวลาเจ้าเม่นไปโดนตัวเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะร้องโอ๊ยแอะนะคะ รู้สึกเจ็บปวดนะคะทำให้เพื่อนๆไม่อยากเล่นกับเจ้าเม่น เจ้าเม่นนะคะ porcupine porcupine ก็อยากจะเข้าไปกอดเพื่อนนะ เพื่อนๆต่างอย่านะหยุดนะ อย่าเข้าใกล้นะ เราเจ็บเราเจ็บนะคะ เจ้าเม่นก็น่าเศร้าเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะทำไมเพื่อนถึงไม่อยากเข้าใกล้นะ ไม่ว่าเจ้าจะกระต่าย rabbit เจ้าแมว cat เจ้ากระรอก squirrel ต่างไม่อยากเข้าใกล้เราเลย หรือเราไม่สวยนะ เพื่อนๆถึงไม่อยากเข้าใกล้เรา เจ้าเม่น Porcupine ก็ไปเล่าให้พ่อแม่ฟังว่า พ่อ father father แม่ mother mother มาเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ปลอบว่าไม่ต้องเสียใจนะลูก sad เสียใจ sad เสียใจนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะ เรามีขนที่แข็งกระด้าง แหลมๆ ตัวอื่นเข้ามาโดนใกล้ตัวเรา ก็จะมีอาการเจ็บลูก ไม่ต้องเสียใจต่อไปนี้นะ ลูกก็เล่นกับเพื่อน แล้วก็ระมัดระวังแค่นั้นเอง เชื่อนะ เพื่อนๆไม่มีตัวไหนที่ไม่รักลูกหรอก และเวลาเล่นก็ระวังด้วยนะเจ้าเม่น รู้ไหมลูก รู้ครับ รู้ครับ เห็นไหมคะเด็กๆ จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ได้โกรธหรือไม่อยากเล่นกับเจ้าเม่นเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าเม่นมีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีขนที่แข็งนั่นเอง เวลาโดนสัตว์ตัวอื่นก็จะเจ็บนะคะ มีบาดแผลนะคะ ขณะที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่นะคะ เจ้าเม่น Porcupine ก็ขอเจ้า Rabbit Cat Squirrel ขอเล่นด้วยตัวนะจ๊ะ เพื่อนๆ เราขอเล่นด้วย เพื่อนๆก็บอกว่ามาเลยมาเลยเม่น มาเลย แต่เจ้าต้องเล่นระมัดระวังนะ จากนั้นนะคะ เจ้าเม่นนะคะ ก็เล่นกับเพื่อนอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ขนของตัวเองไปโดนเพื่อนค่ะ เพื่อนๆก็เลยเล่นอย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะเด็กๆ หลังจากที่วิ่งเล่นกันแล้วนะคะ พวกเม่น Porcupine กระต่าย Rabbit แมว Cat กระรอก Squirrel นะคะ ก็พากันพักดื่มน้ำ drink some water แล้วก็กินขนมค่ะ eat snacks แต่แปลกประหลาดมากเลยนะคะ เพื่อนๆงงกันค่ะ โอ้โห เจ้าเม่น เจ้ามีขนที่วิเศษมากเลยนะ ขนของเจ้าเนี่ยสามารถเอามาจิ้มขนมแทนช้อนส้อมได้ด้วย เพื่อนๆพากันตกตะลึงและชื่นชมเจ้าเม่นค่ะ แล้วก็นั่งกินขนมจิ้มอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะเด็กๆ เจ้าเม่น Porcupine ก็ป้อนเพื่อนๆทีละคำนะคะ ป้อนเจ้ากระต่าย Rabbit ป้อนเจ้าแมว Cat ป้อนเจ้ากระรอก squirrel นะ ทุกตัวต่างบอกว่าอร่อยจังเลย อร่อยจังนะคะ อร่อยจัง It is yummy. It is yummy. นะคะ ทุกตัวก็กินขนมอย่างมีความสุขนะคะ เพื่อนๆก็มีความสุขกับเจ้าเม่นนะคะ เจ้าเม่นก็รู้จักการระมัดระวังในการเล่นกับเพื่อน เพื่อนๆก็อยากเข้าใกล้เห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะ เจ้าเม่นเป็นเด็กดีไงคะเด็กๆ ไม่รังแกเพื่อน คือไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อนให้เจ็บนะคะ เจ้าเม่นไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีขนที่อันตรายเพื่อนเลยเจ็บนะคะ เจ้าเม่นเป็นเด็กดีมีน้ำใจเพื่อนๆก็อยากเล่นด้วย เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ จะต้องมีน้ำใจนะคะ แบ่งปันขนมให้เพื่อนๆ หรือเรามีน้องแล้วก็แบ่งปันขนมให้น้องๆ แบ่งปันขนมให้พี่ๆ ดูแลรักกันนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีเพื่อนอย่างมีความสุขแล้วค่ะ จบแล้วค่ะเด็กๆ
นะคะนิทานเรื่องเม่นน้อยน้อยใจทบทวนภาษาอังกฤษสนุกไหมคะ และเด็กๆควรจะทำอะไรเป็นแบบอย่างบ้างคะเด็กๆนิทานเรื่องนี้นะไม่มีใครเกเรใครเลยใช่ไหมคะ มีแต่เด็กดีทั้งนั้นเลยนะคะ เพียงแต่บางคนยังเล่นไม่ถูกต้องหรือไม่ระมัดระวังเพื่อนก็อาจจะเจ็บ เราเวลาเล่นกับใครเราควรระมัดระวังนะคะ ไม่ให้คนอื่นเจ็บนะคะ ถ้าคนอื่นเขาเจ็บบ่อยๆเขาก็จะไม่อยากเล่นกับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้ถูกวิธีและระมัดระวังด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ